ฟู น้องหิวข้าวยัง หิวข้าวยังลูกหิวข้าวยังอันนี้นี่นี่เล่นกับยายอีกแล้วจะให้เข้ากล้องสักหน่อยพวกมึงนี่ก็โอ้โห ไหนไหน อาตี้ ไหนพวกครับ อยากกินข้าวต้องเข้ากล้องนะ วันนี้กินอะไรกินอะไรวันเนี้ยอันนี้กินอะไร มึงที่ ขี้ตาโผล่เลยขี้ตาโผล่เลย พวกครับพวก อ่ะพวกครับพวกครับ ไหน เออทำหน้างงอีกแล้ว ทำหน้างงกินไหมข้าววันนี้กินไหมลูก จะกินข้าวหรือจะกินต้มเนื้อลูก ฮะอาจจะกินอะไรดีคะอากินอะไรดีคะ อากินอะไรดีคะ ไอ้ฟูนไม่เข้ากล้องไม่ต้องให้มันกินข้าวนะลูกวันเนี้ย มันไม่เข้ากล้องกับหนูไม่ต้องให้มันกินข้าวเลย มันไม่ทำงานเลยไอ้ฟูอ่ะมันทั้งวันมันเล่นเนี่ยเล่นหนูก็พอกันแหละ เล่นทั้งวันเลยเนี่ย เอ๊ะ เล่นทั้งวัน ฟังแล้วซึมซับเข้าสมองไหมน่ะ บิวตี้ ตีเอ้ย อีหลากินฮอดลูกตีละ กินฮอดลูกตี เออน่ากินฮอดลูกตีใส่เบิ้งใส่เบิ้งยายเบิ้งดูกินฮอดลูกบ่อีหลากินฮอดลูกบ่ เขาลูกไปเลี้ยงแล้วเขาลูกอีหลาไปเลี้ยงแล้ว ยายบ่ให้ท้องอีกเลยล่ะเลี้ยโตนะลูกเนาะ ไปยายไปทำอะไรให้กินไปไปไหม ไปไหมไปไหม